มีงานวันไหลนะคะ แต่ว่าที่เกาะสีชังที่จังหวัดชลบุรีเขาไม่นิยมเล่นสาดน้ำกันคุณผู้ชม
ครับ
เขาเนี่ยจะนิยมเล่นตามประเพณีโบราณนะคะ เรียกว่าอุ้มสาวลงน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ไปดูภาพบรรยากาศหน่อยพี่แบงค์คุณผู้ชมนี่
โอ้โห
ใครๆก็ถูกใจประเพณีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ชายหาดเกาะขามใหญ่อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีเขาจัดงานเทศกาลสงกรานต์เกาะสีชังวันไหลเกาะขามอุ้มสาวลงน้ำประจำปี
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณผู้ชม มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจมาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งประเพณีอุ้มสาวลงน้ำหรือจูงมือลงทะเลเป็นประเพณีเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าคุณผู้ชมดูสิผู้ชายเขาจะอุ้มสาวๆลงไปค่ะ
ครับ โอ้โฮ
จัดขึ้นทุกวันที่ สิบแปด เมษายนของทุกปีนะคะ
ครับ
ก็จะจัดขึ้นที่เกาะขามใหญ่เป็นช่วงที่ลูกหลานที่ทำงานที่อื่นนะคะกลับมาที่บ้านเกิดแล้วก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัว
อา
ชายหนุ่มก็จะต้องเลือกสาวที่ชอบและขออนุญาตอุ้มลงเล่นน้ำที่ทะเลค่ะ
โอ้โฮ ครับ
ระหว่างอุ้มลงไปก็จะอวยพรซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ จริง ๆ ภาพนี้นะ เราให้เขาถือหรือว่าอุ้มนะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ
โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> สอง นาทีพอครับ สองนาที
แขนน่าจะหักแล้วตอนนี้
หลังเดี้ยงนะ <chuckles>
<laughs> นอกจากนี้ผู้สูงอายุในครอบครัวนะคะก็จะถูกลูกหลานอุ้มลงเล่นน้ำทะเลเช่นเดียวกันค่ะเกาะสีชังนะคะยังคงอนุรักษ์ประเพณีโบราณนี้เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ร่วมสืบทอดกันจนกลายเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและโด่งดังไปทั่วโลกสำหรับสาเหตุที่เกาะสีชังเขาไม่เล่นสาดน้ำเพราะอะไรรู้ไหมพี่แบงค์คุณผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีปัญหาขาดแคลนน้ำจืด
ครับ อ๋อ
ก็เลยต้องร่วมด้วยช่วยกันในการ
ช่วยกันประหยัดน้ำ
ใช่ประหยัดน้ำแต่ก็ยังคงอนุรักษ์ประเพณีโบราณเอาไว้นะคะก็มาเล่นน้ำทะเลกันแทนแบบนี้
ครับ โอ้โฮ ไม่ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวปีหน้าต้องไปนะ ไปอุ้มสาวหน่อยนะครับ
ไปอุ้มใครคะหมายปองมาหรือยัง
ก็ไม่รู้ใครเหลือก็จะอุ้มคนนั้นแหละครับ ถ้าใครยังไม่โดนอุ้มนะครับ
เอาแล้ว
เออ เดี๋ยวชวนน้าในสตูไปด้วย เห็นนั่งยิ้มนะ
ค่ะ
ดูข่าวนี้เนี่ย ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ